โสดแบบมีคุณภาพค่ะ ก็ต้องยกให้สาวคนนี้เลยจริงๆสำหรับสาวมากความสามารถอย่างสาวเบสคำสิงห์ที่แม้ว่าสถานะหัวใจนะคะจะว่างมานาน แต่ว่าชีวิตนะคะกลับเต็มไปด้วยความสำเร็จทั้งเรื่องงานและธุรกิจส่วนตัวจนหลายคนนะคะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งไอดอลสาวสวยยุคใหม่ที่ทั้งสวย รวยแล้วก็เก่งแบบครบเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่างานของสาวเบสคำสิงห์เนี่ยแน่นสุดๆ ทั้งงานคอนเทนต์งานรีวิว รวมถึงการไลฟ์ขายของค่ะ ที่ยังคงปังแบบต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วเลยค่ะ เรียกว่าขยันสร้างตัวอย่างชัดเจน จนแฟนคลับจำนวนมากนะคะ ทั้งชื่นชมในความตั้งใจและความสม่ำเสมอของสาวเบสคำสิงห์ล่าสุดค่ะสาวเบสคำสิงห์ก็ทำเอาแฟนคลับนะคะ โฟกัสกันอีกครั้งค่ะ หลังเจ้าตัวนะคะ ได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดสีชมพูหวานแหววสดใส พร้อมกับแคปชั่นนะคะ ที่หลายคนอ่านแล้วถึงกับเขินตาม โดยสาวเบสคำสิงห์ค่ะได้หยิบท่อนฮุกของเพลง ซึ่งในท่อนนี้นะคะ ก็ได้เขียนว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเรารักกัน มาเขียนประกอบโพสต์นะคะ ซึ่งเป็นท่อนหนึ่งจากเพลง What If ซึ่งเป็นผลงานเพลงของหนุ่มเจมีไนน์ค่ะ ก่อนที่จะพิมพ์ต่อในสไตล์ขี้เล่นตามแบบฉบับของตัวเองว่า มันก็จะน่ารักไง เพราะขนาดยังไม่รักกันหนูยังน่ารักขนาดนี้ ซึ่งแคปชั่นประโยคดังกล่าวนะคะทำเอาแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมาก ก็ได้มีแฟนๆนะคะ เข้ามาเม้นต์ค่ะบอกว่าน่ารักจังขอให้คนนั้นเป็นคนที่โชคดีและปกป้องหนูนะ ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่ายายน้องน่ารักใช้ชีวิตค่ะ เกิดมาอย่าใส่ใจกับคนข้างนอกเยอะเสียเวลาชีวิต ใดๆแคปชั่นหวานเจี๊ยบ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าชมพูขนาดนี้แล้วหัวใจเป็นสีชมพูไหมคะเตง ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่ารักใครชอบใครถ้าเป็นความสุขของเราก็จัดเต็มไปเลย รอดูวันที่ยายน้องมีคนรักดีๆเคียงข้าง ต่อเนื่องค่ะคอมเมนต์นี้บอกว่าไม่มีใครมาใช้ชีวิตแทนเราได้ ฉะนั้นอย่าสนใจเรื่องลบๆ เสียเวลาในชีวิตเปล่าจ้า ตามด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่ายิ้มเยอะๆนะคนดี คนที่รักเบสยังมีอีกเยอะไม่ต้องกลัว ทุกคนจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเบสเสมอ คอมเมนต์นี้นะคะ ก็ได้บอกว่าให้เวลากันและกันนะคะ ดูใจกันอย่างที่พี่พูดให้นานรอวันที่พร้อม แล้วถึงเปิดตัวค่ะน้องเบส ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจะกลับมาเจอค่ะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าชมพูหวานขนาดนี้ ถ้ารักกันจริงคงหวานจนมดขึ้นจอ และคอมเมนต์นี้ค่ะ ก็ได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องเบส ตามหัวใจตัวเองบ้างนะ ไม่ต้องสนคนที่ไม่หวังดีกับเรา คอมเมนต์ต่อเนื่องค่ะ บอกว่าทำตามหัวใจตัวเองค่ะน้องเบส คอมเมนต์นี้นะคะ ได้บอกว่าถ้าน้องคิดว่าอยู่ตรงไหนมีความสุขทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะค่ะชีวิตของเราเองไม่ต้องไปสนใคร ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าทำตามหัวใจตัวเองนะคะน้องเบส คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่เสมอ เป็นกำลังใจให้น้องเบสนะคะ ต่อกันที่คอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าเบสเหมาะกับรอยยิ้มและความสดใสแบบนี้มากค่ะ ปิดท้ายกันกับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ ชีวิตมันสั้น ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ทางด้านสาวเบสคำสิงห์นะคะ ก็เคยพูดชัดเจนหลายครั้งเกี่ยวกับสถานะความรัก โดยเจ้าตัวนะคะยอมรับว่าโสดมานานกว่า 2 ปีแล้ว และพร้อมกับในตอนนั้นนะคะ ก็ได้พูดติดตลกประมาณว่ามูจนไม่มูแล้ว จีบเถอะ หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะโสดหรือว่ามีคู่นะคะ เสน่ห์และความน่ารักของสาวเบสคำสิงห์ก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ